ห้า ท่าออกกำลังกายลดอาการปวดเข่า มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเนยในรายการสาระ ห้า นาที เพื่อนๆเคยมีอาการปวดเข่ากันบ้างไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดเข่าด้านหน้า ด้านข้าง ข้างใน ข้างนอก หรือข้างหลัง ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสาเหตุมาจากการใช้กล้ามเนื้อระยางขาที่มากเกินไป เป็นผลมาจากกล้ามเนื้อแกนกลางที่ไม่แข็งแรง ส่งผลให้การทรงท่าการเคลื่อนไหว ไปเคลื่อนไหวชดเชยที่กล้ามเนื้อระยางมากขึ้น วันนี้เนยจะมาแก้ปัญหาที่สาเหตุหลักกันค่ะ ก็คือกล้ามเนื้อแกนกลาง วันนี้มีห้าท่าง่ายๆ ให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ วันนี้ท่าออกกำลังกายเนยจะพาเพื่อนๆทำจากท่าง่ายไปท่ายากนะคะ เข้าสู่ท่าแรกกันเลยค่ะ Donkey Kick ทำตามเนยเลยนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งคานแบบนี้นะคะ โดยให้หัวไหล่ตรงกับข้อมือ แล้วก็สะโพกตรงกับเข่า เราจะกางขาระดับเท่าไหร่ วิธีการทำก็คือให้เพื่อนๆเขม่าท้องแล้วก็ ยกขาไปด้านหลัง ลักษณะนี้ ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อก้นทำงาน ก้นจะเกร็ง แล้วก็หดตัว ยกขึ้นตรงๆ ขณะที่ทำต้องเขม่าท้องตลอดนะคะ ทำได้ สิบ ครั้ง สามถึงห้า เซตได้เลยค่ะ โอเค ต่อมาท่าที่สอง Bird Dog ค่ะ ยกแขนขึ้น พร้อมกับขา แต่ว่าต้องเป็นข้างตรงข้าม ฟึบ อันนี้เขม่าท้องด้วย ไปพร้อมกัน กลับ ไป พยายามเหยียดให้ แขนกับขาขนานกัน เขม่าท้องด้วย แต่ในบางกรณีถ้ายังทำพร้อมกันแล้ว ยังทำไม่ได้ ให้แยกส่วนทำทีละส่วนก่อนก็คือแขนไปกับ สิบครั้ง แล้วก็ขาอย่างเดียวทำแยกแล้วค่อยเอามารวมกัน ขา ท่าที่สามมีอุปกรณ์ก็คือลูกบอลนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีก็ใช้เป็นหมอนหรือว่าผ้าห่มก็ได้ อ่ะ ตั้งท่าเป็นท่าตั้งคานเหมือนเมื่อกี้เลย แต่ว่าน้ำหนักจะลงที่มือทั้งสองข้าง แล้วก็จมูกเท้าสองข้าง ยกเข่าลอย เขม่าท้อง ให้ช่วงลำตัวขนานเป็นเส้นตรง ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อย่าลืมเขม่าท้องนะคะ ท่าที่สี่นะคะ ท่านี้ตั้งท่าเหมือนท่าที่สามเลย ท่านิ้วนิ่ง ยกลอย เข่าลอยสองข้าง แล้วก็ยกเท้าลอย ค้างสิบวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แตะ ไปต่อเขม่าท้องด้วยนะคะ ต่อมาท่าสุดท้ายแล้ว starting position เหมือนท่าที่สาม สี่เลย อ่ะ แล้วก็จะใช้การ ยกขาไปด้านหลัง เหมือนท่าแรก เขม่าท้อง ออกแรงที่ก้น ไปด้านหลัง พยายามอย่าให้ก้นลอยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆจบไปแล้วห้าท่า ยากไหมคะ ถ้าเพื่อนคนไหนทำแล้วมีคำถามสามารถสอบถามมา ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ